สำนักงานกกต.นะคะได้ชี้แจงกรณีการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยระบุว่าตามที่กกต.นะคะได้ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อวานนี้เป็นการดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 4 บัญญัติว่าในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีเหตุสิ้นสุดลงให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยซึ่งมาตรา 82 วรรค 4 บัญญัติให้กกต.เป็นผู้ใช้อำนาจโดยตรงสามารถส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้ค่ะซึ่งกรณีดังกล่าวนะคะกกต.บอกว่าไม่ใช่เรื่องการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือการกระทำอันอาจเป็นเหตุให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมหรือมิได้เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายที่จะต้องนำบทบัญญัติตามมาตรา 43 ของพรบ.ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2560 และข้อ 54 ของระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 3 พ.ศ. 2566 มาใช้บังคับแต่อย่างใดค่ะแต่เมื่อปรากฏว่าสมาชิกภาพของสสคนใดคนหนึ่งมีเหตุสิ้นสุดลงกกต.ก็จะดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงโดยไม่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาหรือให้สสผู้มีเหตุสิ้นสุดสมาชิกภาพนั้นมารับทราบข้อกล่าวหาหรือให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาเพราะบุคคลดังกล่าวนะคะสามารถใช้สิทธิ์ของตนเองไปชี้แจงข้อเท็จจริงและเสนอพยานหลักฐานเพื่อต่อสู้คดีได้ค่ะนอกจากนี้นะคะกกต.ยืนยันว่าไม่ได้ดำเนินการอย่างเร่งรีบหรือเร่งรัดที่จะทำให้เรื่องดังกล่าวเสร็จสิ้นเร็วกว่าปกติค่ะกกต.นะคะได้ใช้ระยะเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงเป็นไปอย่างละเอียดรอบคอบแล้วดังนั้นนะคะการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการที่กกต.ปฏิบัติตามมาตรา 82 วรรค 4 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันทุกประการค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ